ภาค สาม ความยากจน หรือทางเท้า บทที่ ห้า แผนที่เดินทางสำหรับทางเท้า หากคุณเป็นคนแรกที่เชื่อในสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่คนอื่นเชื่อ และพูดไปตามที่คิดว่า ผมถูกและคนอื่นๆผิด การกระทำเช่นนี้จะทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สนุกนัก เพราะแม้มันจะดูตื่นเต้น แต่อีกนัยยะหนึ่งก็เป็นการเชื้อเชิญให้ถูกโจมตี แลรี่ เอส ลีสัน แผนที่เดินทางสำหรับทางเท้า คนส่วนใหญ่เป็นคนเดินเท้าอยู่ตลอดชีวิต เป็นสาวกของแผนที่เดินทางสำหรับทางเท้า ทางเท้าคือแผนการที่คนส่วนใหญ่เดินไป ข้อตกลงที่จะมีความสุขในวันนี้ แทนที่จะมีความมั่นคงกว่าในวันพรุ่งนี้ คนเดินเท้าอยู่ในภาวะอะไรสักอย่างที่ใกล้ๆกับการเจ๊งหรือถังแตก อัลบั้มที่เกือบเจ๊ง ข้อตกลงธุรกิจที่แทบไม่ทำเงิน เกือบได้งาน เกือบถูกไล่ออก บนทางเท้านั้นคุณอยู่ในสถานการณ์ใกล้ๆกับเหตุการณ์เหล่านี้ เช่น ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีเงิน หรือกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ ใช่ มีคนบนทางเท้าบางคนที่หาเงินได้เยอะเหมือนกัน แต่ไม่มีใครรวยจริงๆ อย่าให้ความสับสนนี้สับขาหลอกคุณ ทางเท้าไม่มีทางออกไปสู่ความมั่งคั่ง มีแต่ป้ายทางตันที่ส่งสัญญาณว่ากำลังจะชะตาขาดเท่านั้นเอง แผนที่เดินทางของคนบนทางเท้าคือสายพานทางการเงินที่จะพาไปจบที่การล้มละลาย หรือวิกฤตแห่งการชำระบัญชี อะไรคือคนเดินเท้า คนเดินเท้าไม่มีจุดหมายปลายทางทางการเงิน แผนการคือไม่มีแผนการ เงินส่วนเกินจะถูกใช้ไปในทันทีกับการซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด การท่องเที่ยวครั้งต่อไป รถยนต์คันใหม่ แฟชั่นใหม่ล่าสุด หรืออะไรก็ตามที่เป็นเทรนด์ล่าสุด คนเดินเท้าติดกับดักแห่งความเป็นทาสต่อรูปแบบการใช้ชีวิต ซึ่งต้องถูกป้อนด้วยความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่เคยพอ ทั้งเพื่อความเพลิดเพลิน ภาพลักษณ์ และความสุขเดี๋ยวนี้ นี่เป็นวัฏจักรที่หมุนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หมุนเร็วขึ้นทุกๆเดือน ทวีภาระไปเรื่อยๆ จนทำให้คนเดินเท้าต้องตกเป็นทาสของงานหรือธุรกิจของเขาไปตลอดกาล ป้ายบอกความคิดของคนเดินเท้า แผนที่เดินทางของคนเดินเท้า ประกอบด้วยคุณลักษณะทางพฤติกรรมที่ผลักดันการกระทำของคนเดินเท้า ชุดความคิดเหล่านี้คือป้ายบอกทาง หรือป้ายบอกความคิดที่นำทางคนเดินเท้าไปตลอดชีวิต ทัศนคติต่อหนี้สิน เงินกู้ทำให้ฉันซื้อของได้เดี๋ยวนี้ บัตรเครดิต สินเชื่อ การผ่อนรถ สิ่งเหล่านี้ช่วยเสริมรายได้ของฉัน และช่วยให้ฉันมีความสุขกับวันนี้ ถ้าฉันต้องการเดี๋ยวนี้ ฉันก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ ทัศนคติต่อเวลา เวลามีเหลือเฟือ และฉันใช้ และฉันใช้เงินเหมือนกับไม่มีวันพรุ่งนี้ และใช่ ฉันอาจจะตายภายในสองสัปดาห์ และคุณก็เอาอะไรไปไม่ได้ ทัศนคติต่อการศึกษา การเรียนของฉันจบลงแล้ว เมื่อฉันจบปริญญา เย่ ทัศนคติต่อเงิน ถ้าคุณมีเงิน อวดออกมาเลย ทำไมต้องเก็บไว้เผื่อวันเลวร้าย ฉันใช้เงินทุกก้อนที่ฉันหามาได้ และฉันก็จ่ายบิลค่าใช้จ่ายตรงเวลาเป็นส่วนใหญ่นะ นั่นเรียกว่าความรับผิดชอบทางการเงินไม่ใช่เหรอ แหล่งรายได้หลัก งานอะไรก็ตามที่ได้เงินฉันก็ทำทั้งนั้นแหละ ฉันไล่ล่าหาเงินนะ มันเป็นเรื่องเงินล้วนๆ ตัวเร่งความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งสุทธิ ฉันก็ไปคาสิโนสิ ซื้อลอตเตอรี่ และฉันก็มีคดีฟ้องบริษัทประกันอยู่นะ อย่างนี้ถือว่าเป็นตัวเร่งไหมล่ะ ทัศนคติต่อความมั่งคั่ง ครอบครองทุกอย่างให้มากที่สุด สมการความมั่งคั่ง สูตรความมั่งคั่งของฉันคือ ความมั่งคั่งเท่ากับรายได้บวกหนี้สิน จุดหมายปลายทาง อะไรคือจุดหมายปลายทาง ฉันใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ และฉันไม่เสียเวลาไปคิดเรื่องพรุ่งนี้หรอก ความรับผิดชอบและการควบคุม ฉันมักเจออะไรที่แย่ๆ คนชอบกลั่นแกล้งฉัน ฉันคือเหยื่อ มันเป็นความผิดของคนอื่น ทัศนคติต่อชีวิต ใช้ชีวิตในวันนี้ ช่างหัวพรุ่งนี้มัน ชีวิตสั้นเกินกว่าที่จะมาวางแผนอะไรที่เกิน สามสิบ วัน คุณพาอะไรติดตัวไปไม่ได้ คุณยังคงเด็กอยู่ อีกอย่าง ฉันจะเจอแจ็คพอตสักวัน คนเดินเท้ามาตรฐานคือรายได้น้อย คนเดินเท้าแบบรายได้น้อยเป็นคนกลุ่มหลักส่วนใหญ่และอยู่ในชนชั้นกลางจนถึงรายได้น้อย คนเดินเท้าเหล่านี้ทำงานหนักเพื่อเงินเดือนไม่มากนัก และเป็นเจ้าของวัตถุสิ่งของต่างๆ เพื่อแสดงว่ามี แต่มีเงินออมอยู่น้อยนิด และไม่มีแผนการเกษียณ อนาคตของพวกเขาคือการกู้เงินเต็มที่เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ ด้วยอำนาจซื้อสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยที่ถูกกำหนดด้วยการผ่อนชำระรายเดือน เงินทุกดอลลาร์ที่หามาได้ก็เพื่อจ่ายค่าผ่อนรถ ซื้อเสื้อผ้า หรือเอาไปให้เจ้าหนี้ ถ้าคุณใช้ชีวิตบนเส้นทางนี้ คุณกำลังขับรถไปบนขีดแดงทางการเงิน บนถนนสายแคบๆ ริมขอบหน้าผา มีความหวังน้อยจนแทบริบหรี่สำหรับคนเดินเท้า เพราะว่าแผนที่เดินทางของพวกเขาถูกบั่นทอนไปด้วยความเพลิดเพลิน ความเห็นแก่ตัว และการขาดความรับผิดชอบ นิสัยที่เป็นปัญหาเหล่านี้ขับไล่ความมั่งคั่งออกไปเพื่อและพึ่งพิงอยู่กับคนจ่ายภาษี นายจ้าง เพื่อน พ่อแม่ คนรัก คนเดินเท้ารายได้น้อยให้เหตุผลว่า ชีวิตมันสั้น หลีกทางไป หรือไม่ก็ถูกชน อาการของคนเดินเท้า คุณเป็นดังต่อไปนี้หรือเปล่า คุณไม่ได้เรียนรู้มากนักตั้งแต่จบจากโรงเรียนมัธยมหรือมหาวิทยาลัย ฉันเรียนจบแล้ว เย้ คุณเปลี่ยนงานบ่อย เอาน่า MJ ฉันย้ายงานก็เพราะว่างานใหม่ได้เงินเดือนมากกว่า คุณคิดว่าคนรวย รวยก็เพราะว่ามีพ่อแม่รวย โชคดี หรือมีชีวิตที่ง่ายกว่าคุณ ชีวิตฉันมันลำบาก ถ้าพ่อแม่ของฉันมีเงินจ่ายให้เรียนมหาวิทยาลัยดีๆ ฉันก็จะได้งานที่ดีกว่านี้ ฉันมีชีวิตในวัยเด็กที่ลำบาก คนรวยพวกนั้นไม่เข้าใจฉันหรอก คุณชอบอะไรง่ายๆ และแสวงหาสิ่งที่ชอบนั้นด้วย ฉันรักกระเป๋าแบรนด์เนม รถเยอรมัน เสื้อผ้าอิตาลี และหมาพันธุ์ดี ฉันทำงานหนักเพื่อหาเงินมา ฉันก็สมควรที่จะได้ซื้อสิ่งเหล่านี้สิ ฉันมีเครดิตที่แย่ ฉันจ่ายหนี้เป็นส่วนใหญ่ นั่นเป็นเพราะว่าฉันไม่สามารถจ่ายให้ตรงเวลาได้ตลอด สถานการณ์มันอยู่เหนือการควบคุมของฉัน อีกอย่างพวกธนาคารและบริษัทที่ให้บริการนั้นก็ใหญ่โตร่ำรวย พวกเขาคือศัตรู คุณทุ่มความหวังไปที่นักการเมืองและรัฐบาลที่จะเปลี่ยนแปลงระบบ แทนที่จะมุ่งเน้นว่าตัวเองสามารถแก้อะไรได้บ้าง รัฐบาลที่ใหญ่ขึ้นคือทางแก้ปัญหา ต้องมีกฎหมายข้อบังคับและโครงการประชานิยมเพิ่ม รัฐบาลควรรับใช้ประชาชน คนรวยคนรวยควรจ่ายภาษีมากกว่านี้ เพราะว่าเขาโชคดี พวกเขาจ่ายไหวแต่ฉันจ่ายไม่ไหว คุณมองว่าคุณมองเห็นโรงรับจำนำ สินเชื่อบุคคลและบัตรเครดิต คือที่มาของรายได้เสริม ฉันรอให้ถึงเงินเดือนออกแล้วค่อยจ่ายตลาดไม่ไหวหรอก ครอบครัวครอบครัวฉันต้องกินต้องใช้ อีกอย่างตอนนี้ก้ามปูกำลังลดราคา เหลือแค่ สิบแปด ดอลลาร์ต่อปอนด์เองนะ คุณเคยล้มละลายอย่างน้อยหนึ่งครั้ง มันไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันทำงานหนักอยู่แล้ว และไม่คิดว่าจะตกงานนี่นา ฉันไม่คิดว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ ฉันไม่รู้สึก ฉันไม่รู้สึกแย่ในเรื่องล้มละลาย เพราะว่ามันช่วยล้างประวัติเครดิตของฉันออกหมด และฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันพร้อมสำหรับบัตรเครดิตใหม่ ฉันพร้อมสำหรับบัตรเครดิตใบใหม่แล้วแหละ คุณใช้เงินเดือนชนเดือน เดี๋ยว คนอื่นไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนี้เหรอ คุณไม่บอกร้านค้าเมื่อเขาทอนเงินให้คุณเกิน คุณบ้าหรือเปล่า ถ้าร้านคิดเงินผิด ฉันก็ต้องเก็บไว้สิ มันไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อย ที่ลูกจ้างเขาพลาดเอง คุณมีความมั่งคั่งสุทธิติดลบและไม่มีเงินออม ประเด็นคืออะไร ยังไงคุณก็ได้ดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากบัญชีออมทรัพย์ และลองดูคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นสิ ถูกหลอกชัดๆ อย่างน้อยถ้าฉันจ่ายเงินทุกดอลลาร์ออกไป ฉัน ฉันก็ไม่สามารถขาดทุนอีก คุณไม่มีประกันรถยนต์ ไม่มีประกันสุขภาพ และมีเซ็กแบบไม่ป้องกันกับคู่นอนชั่วคราว จะให้พูดยังไงล่ะ ฉันมันคนชอบเสี่ยง ฉันรู้ว่าประกันกับการคุมกำเนิดมันสำคัญ แต่มันไม่สำคัญอันดับต้นๆสักหน่อย คุณไปเล่นพนันที่คาสิโนหรือซื้อหวยอยู่เป็นประจำ คุณก็เล่นเพื่อหวังชนะไม่ใช่เหรอ ลืมเรื่องอัตราต่อรองไปเลย ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ผมรู้สึกได้ คุณหมกมุ่นอยู่กับความจริงเสมือน รวมถึง รวมถึงเข้าเว็บไซต์นินทาดารา โทรทัศน์ กีฬา วิดีโอเกม หรือละครน้ำเน่า คุณเสียเงินไปกับหลักสูตรอยากรวย มันมีเส้นทางง่ายๆไปสู่ความมั่งคั่ง ถ้าฉันซื้อหลักสูตร ชุดวิดีโอ ผลิตภัณฑ์ขายตรงตอนดึก ฉันจะได้เคล็ดลับ วิธีรวยง่ายๆอยู่ตรงนั้นแล้ว ครอบครัวของคุณออกอาการเซ็งเมื่อคุณขอเงินพวกเขา หรือหรือคุณก็เลิกขอเพราะคุณรู้ว่าจะถูกเทศน์อีกยาว ก็แค่ห้าร้อยดอลลาร์เอง พ่อแม่ควรจะดูแลฉันตลอดชีวิตสิ พวกเขาไม่เห็นเหรอว่าฉันลำบากขนาดไหน คุณสามารถระบุแบบแผนพฤติกรรมอย่างนี้ได้หรือเปล่า ชุดความคิดเหล่านี้บ่งชี้ลักษณะแบบทางเท้า หวังว่าคุณคงจะไม่รู้สึกโกรธหรือปกป้องตัวเอง เพราะว่านั่นอาจบ่งบอกความเชื่อของคุณที่มาจากแนวคิดแบบทางเท้า